ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้อยู่กับผมบอทนะ ในเกม Modern Warship ซึ่งเราห่างหายกันมานานเลย วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรทำน่าเบื่อก็เลยมาเล่น Modern Warship หน่อยแล้วกัน โอเค ไม่ได้มารีวิวเรือนะ ผมจะลองอ่า มีคนมาชวนเล่นไหม เมื่อกี้เพิ่งจะหาคนเล่นด้วยนะ เพราะว่าไม่มีอะไรทำ ประกาศไปในช่องแชทนะ แต่ว่าผมลบช่องแชท แต่ว่าผมลบเซิร์ฟ ผมลบห้องทิ้งไปแล้ว ผมจะปิดไมค์ดีกว่า โอ้เขาเล่นยามาโตะนะ วันนี้ผมว่าจะเอายูสคอปมาเล่นนะ เอา ยังไงเนี่ย เขาเน็ตไม่โหลดฮะ ยูสคอปแอบไปแล้วนะให้มองดู โอเคเราจะเล่นยูสคอปกัน โอเค โอเคผู้เล่นเขาเมื่อกี้นะเขาเหมือนเน็ตจะหลุดหลุดนะ เพราะฉะนั้นผมจะไปเล่นออนไลน์คนเดียวก่อนแล้วกัน เป็นแอปเปิลยูสคอปก่อนแล้วกัน original ทุกอย่างนะ missile ก็เป็น เอ็กซ์ สามสิบห้า ปืนใหญ่ เอ เค หนึ่งร้อยสามสิบ เครื่องยิงระเบิด อาร์ บี ยู อ่า หมื่นสอง สามร้อย มม ตอร์ปิโดทอทาห้าสิบสามขีดหกห้า เค แล้วก็ Black Ghost ของเรา เอ เอ ทุกอย่างคล้ายๆแบบเดิมนะครับ original นะ โอเค มา โอเค เข้ามาในเกมแล้วนะ โอเค เดี๋ยวดูเครื่องบินของเราควรจะสปอร์ตได้นะ โอ้เจลอนอาร์ฟอร์ดครับ ผมว่าฝั่งเราน่าจะเป็นฝั่งที่เสียเปรียบนะ เพราะว่าเรือเครื่องบินเราเนี่ยอาวุธค่อนข้างน้อยเลย โอ้ เอฟ สามสิบห้า <laughs> เรียบร้อยโดนสอย อือหือ แล้วเรามาก่อนเพื่อนนะประเด็นอะ ของเราเป็นเรือลาดตระเวนนะ ไม่แน่ใจ เอิ่ม เอ่อชื่ออะไรอะ ผมเคยเห็นเรือธงของรัสเซียนะ มันจะเป็นเรือ เอิ่มลำใหญ่ๆอะ แต่ปัจจุบันมันโดนจมไปแล้ว ไปเลยขีปนาวุธสี่เบิร์ด อืม อืม แรงใช้ได้อยู่ แต่ผมไม่ได้อัพเลย โอ้โห ยามาโตะมา บรรลัยละ ต้องฝ่ายเรือบรรทุกเครื่องบินจัดการยามาโตะครับ ถอย ยามาโตะมา ยามาโตะมา บรรลัยละ อุ้ยเครื่องบินอีก ไอ้พวกนี้นี่ ผมต้องรีบจัดการยามาโตะให้เร็วที่สุดแล้ว ก่อนที่ผมจะตายซะก่อน โอเค โอเคแมตช์ที่แล้วผมก็เตลิดออกไปให้ยามาโตะยิงเล่นนะ โอเคครั้งนี้ต้องดีขึ้น มาเล่นสิ่งที่ผมชอบถนัดหน่อยไหมล่ะ อย่างเรือบรรทุกเครื่องบิน คือวันนี้แบบผมไม่สนอะไรนะผมเบื่อ เอาล่ะทุกคนครับ ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้จักเรือหลวงจักรีนฤเบศรเป็นอย่างดีนะ ก็คือเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ อากาศยานลำเดียวและลำแรกของประเทศไทยนะ ซึ่งผมคิดว่าลำนี้เนี่ยมันคล้ายๆเรือหลวงจักรีนฤเบศรเลย คือเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวทุกคนลองดูมุมนี้อ่ะ มันเหมือนมากเลยนะ แบบนะ แต่ว่าเอิ่มเรือบรรทุกอากาศยานในเกมนี้ว่าจะเป็นเรือ อย่างเช่น ยู เอส อเมริกาเนี่ยมันก็เป็นเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์นะ แต่เกมนี้จะจัดเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินทั้งหมด เนี่ยคือมันเหมือนเรือหลวงจักรีนฤเบศรบ้านเรามากเลยนะ เดี๋ยวผมลองติดให้มันเหมือนหน่อย เดี๋ยวผมไปติดสักครู่หนึ่ง โอเคเราก็ไปติดอาวุธให้กับเรือเจ้า เอิ่ม อีก เอ่อ ผมขออ่านก่อนนะ ผมจะเรียกว่า ซี ห้าห้าหนึ่ง แล้วกันนะ โอเค ที่จริงแล้วมันไม่ใช่เรือหลวงจักรีนฤเบศรหรอกครับ แต่ว่ามันเหมือนมากเลยนะ คือเรือหลวงจักรีนฤเบศรเนี่ยสั่งต่อมาจากสเปนนะ แต่ผมลองติดให้เหมือนดูอย่างเช่นเนี่ย ขีปนาวุธหาพูน ซึ่งเรือหลวงจักรีนฤเบศรไม่มีนะ แต่ว่า เอ่อ ผมเอามาใส่นะ เอามายำให้มันเหมือนของที่ไทยมี ก็อย่างเช่นฮาพูนติดบนเรือหลวงจาก อ่า ภูมิพลอดุลยเดชนะ เมลาล่าเรือหลวงจักรีนฤเบศรก็ไม่มีหรอกนะ เขาจะเป็นป้อมปืนแบบอัตโนมัติ แต่ว่า เมลาล่า เอิ่ม มันเป็นป้อมปืนที่ติดอยู่บนเรือรบไทยหลายลำเลยนะ แล้วก็มาร์ค สี่สิบห้า ซึ่งมันก็เป็นตอร์ปิโดที่ประเทศที่กองทัพไทยเนี่ย ผมเห็นติดบนเรือเยอะมาก เอ วี ศูนย์แปด Harrier ซึ่งปัจจุบันปลดประจำการไปแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรนะ เอามาใช้ แล้วก็ซีฮอค อืม ไทยนี่ใช้ในทะเลบ่อยเลย แล้วก็ เอ่อ ฟารังนะ โอเค เดี๋ยวผมขอ อือหือ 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 ไม่ได้อัพอะไรสักอย่าง เอาล่ะ เราจะต้องปาดเหงื่อกันหน่อย เอาเลย เออ นั่นแหละ มานี่ ปาดเหงื่อจริงๆ พี่สายผมว่าไม่ต้องหรอก มา เมลาล่าโหไอ้นี่สำคัญเลย อัพเลย ใช้เงินฟุ่มเฟือยมากนะช่วงนี้เนี่ย เอ เอ ก็ควรจะอัพนะ เพราะ เอ เอ นี่ค่อนข้างจะกากตดเลยทีเดียว ผมไม่ได้กินน้ำก่อนอัดคลิปด้วยนี่สิ โอเค มา โอ้ ได้แมปนี้ด้วยเฮ้ย มาดูกันเราจะไปรอดหรือไม่กับไอเรือลำนี้ อาวุธก็เป็นอาวุธแบบกากๆด้วยสิ บอกเลยเขาว่าบรรลัยมาก โอเค เราทำการเข้าเกมมาแล้ว <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวใครทำหน้าที่ไปสปอร์ตเลย เอ วี ศูนย์แปด Harrier เนี่ยมันค่อนข้างจะช้านะเป็นเครื่องบินตั้งแต่ยุคเก่ามาก ยุคสามก๊กเลยมั้งเนี่ย โอเค อืมชอบแบบนี้กราฟิกสวยใช้ได้นะ โอ้โอ้ยโอ้ย ผมลืมลืมลืม คือเกมบางเกมเนี่ย มันเรียกว่ายังไงอ่ะ คือเกมบางเกมจะขึ้นมันก็ต้องบังคับจอยลงแล้วผมเล่นหลายเกมอะนะ ก็เลยเป็นอย่างที่ว่านะ เอามาผสมผสานกัน โอเคไม่เป็นไร เอาใหม่ เอาใหม่ เราแทบไม่ได้สปอร์ตช่วยเพื่อนเลย ใช่ไหมโฮ โอเคเอาใหม่ครับเอาใหม่ ผิดพลาดอย่างมหันต์ โอเค ที่จริงแล้ว เอ วี ศูนย์แปด Harrier มันน่าจะเป็นพวกเครื่องบินแบบ support ทหารราบนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะ เจ็ดสภาพของมันมา สปอร์ตแล้ว เจอเรือน้ำโอ้ย โอ้ ขึ้นก่อนเลยครับทีนี้ แล้วเราดูเครื่องบินฝั่งศัตรูคืออะไร ยู เอ เอส นิมิต โอ้โหอะไร ตลกแตกเลย โอเค โจมตีเรือลำนั้นก่อน เล่นเรือ เล่นเครื่องบินลำนี้เราไม่ต้องหวังจะแบบเก็บ damage อะไรมากนะ เนี่ยแค่มันทำได้แค่นี้นะครับนะ บินลงไปยิง missile ประมาณนี้แหละ คือคุณอย่าคาดหวังเลย มันทำ damage ได้น้อยนะ โอ้ยเล่นเกมนี้ผมอยากออกจากการต่อสู้เลย ผมว่ามันไม่ work อะ โอเค จากการต่อสู้ครั้งที่แล้วนะ ผมคิดว่าผมมาเป็นตัว ผมมาแบบเป็นตัวถ่วงเพื่อนมากเลยนะ คือแบบมันเป็นตัวถ่วงจริงๆอะ เพราะฉะนั้นเราจะ <laughs> ยังไม่เข็ดอีก โอเค คือเรือลำนี้เนี่ยเป็น คือเอาง่ายคือวันนี้ผมมาแต่งเรือให้เหมือนเรือหลวงประเทศไทยอะ โอเค ต่อมาจะเป็นเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชนะ ซึ่งเรือที่หน้าตาเหมือนที่สุดเนี่ยมันควรจะเป็นเอ่อ ลำอื่นแหละ แต่ว่าด้วยความที่เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชมีอาวุธเจ็ดช่อง ซึ่งลำนี้เนี่ยมีอาวุธเจ็ดช่องเท่ากันนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ผมหน้าแตกแล้วมันมีห้าช่อง ไม่เป็นไร โอเคมาเริ่มช่องแรกเลย ขีปนาวุธต้องเป็นฮาพูน ฮาพูนผมไม่มี อย่างนี้ก็ต้องใช้อำนาจเงินหน่อย เปล่าแล้วผมไม่ใช้ โอเค ผมมาเอาฮาพูนเลย มา ขโมยครับ ขโมยฮาพูน เอาโทมาฮอค เอานี่ไปใส่ แล้วผมเอาของไปคืนที่เดิมกันดีกว่า โอเค แล้วก็เราจะกลับไปใส่ที่เดิมกัน แล้วก็เอามาใส่ไอ้เจ้านี่ มา เริ่มที่ปืนใหญ่เลย แน่นอนปืนใหญ่ต้องเป็นเมลาล่ารีแพร์เจ็ดสิบหกมิลลิเมตรจากอิตาลี ตอร์ปิโดมาร์คสี่สิบห้าเหมือนเดิมนะ ฮอลำนี้อีกแล้ว แล้วก็ เอ เอ ตรงนี้เลย ฮาพูน โอเค เยี่ยม โอเค เข้าไปดูในเกมเลย แต่ผมจะ ครั้งนี้ผมจะไม่เป็นตัวถ่วงใครนะ ผมจะเล่นในโหมดบอทดีกว่า โอเค ผมคิดว่าผมไม่น่ารอดอะ โอเค ไปกันเลย สวัสดีเพื่อน ตอนนี้เราก็รอสปอตศัตรูนะ ที่นี่ผมอาจจะเงียบๆไปบ้างนะ เจอแล้วหนึ่ง ข้างหน้าเลย คลิปนี้ถ้ามีเสียงรบกวนผมก็ขออภัยด้วยนะ โอ้เจอแล้ว ปืนใหญ่นี้ดีนะมันล็อกให้ ยิงเลย แต่มันต้องระยะใกล้กว่านี้หน่อย เจอฮาพูน โอ้ขับขนานข้างกันมาอย่างนี้ เดี๋ยวนี้บอทมันแต่งเรือไปแล้วนะ แล้วก็อาทิตย์หน้าผมมีแผนจะลง Arena Breakout แล้ว ส่วนคอนเทนต์อย่าง War Thunder เดี๋ยวผมขอยุตินะ โอเค ยิงอีกยิงอีกซ้ำเข้าไป อืม เฮ้ย ฮาพูนนี่ก็แรงอยู่นะ ถ้ายิงเรือ ลาดตระเวนพวกนี้เนี่ย แต่มันต้องอยู่ให้ถูกที่นะ ไปยิงบรรทุกเครื่องบินก็น่าจะยิงไม่เข้าหรอก ตาหน้าเรือบรรทุกเครื่องบินหน่อยดีกว่า จนกว่าคลิปจะยาวครบ ยี่สิบ นาทีนะ เออ โอ้ย เล่นกับพี่แบบนี้เหรอน้อง มา มานี่ ไอ้นี่เนี่ยแว้นจริงๆเลย เรือเด็กแว้นเหรอ จะขี่เป็นอาวุธฮาพูน ใครบอกฮาพูนกากผมว่ามันใช้ได้ดีเลย ยิงอีก แต่ปืนใหญ่ผมเบาอ่ะ ลำนั้น เจอเข้าไป อือหือ ฮาพูนเข้าไปสองเบิร์ดนั่นน่ะ เออ ผมว่าผมอยากลองเล่น tier หนึ่งบ้าง ผมไม่ค่อยได้เล่น tier หนึ่งในเกมในในอ่า ในเกมนี้เท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นผมจะไปเล่น tier หนึ่งบ้าง โอเค เรือลำนี้เนี่ยคล้ายๆเรือหลวง ใช่เรือหลวงกระบี่ไหม คล้ายๆนะผมว่า ส่วนลำนี้เหรอ ชัดเลยครับ เรือตอเก้าเก้าหนึ่ง เรือตอเก้าหนึ่งแน่นอนอย่างเงี้ย อันละเรือที่ผมจะใช้ในวันนี้ ผมขอดูก่อนนะ ที่จริงแล้วเรือที่ใช้ฟาร์มคือรีเซนให้หนึ่งสองสองนะ แต่ผมจะใช้ อาร์ เอฟ โซ อ่า คาราเคิร์ดแล้วกันนะ โซเวตคาราเคิร์ด มี missile สาม เอ็ม ห้าสิบสี่ คาลิเบอร์มาให้นะ แล้วก็ปืนใหญ่ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่หรอก แล้วก็ เอ เค หกร้อยสามสิบ อีกแล้ว โอเค ไปดูกันเลย ผมเลือก เออ เป็นอ่าวไวกิ้งกัน โอเค อู้ ภาพสวยอยู่นะ ปืนใหญ่ปืนนี้ผมชอบตรงที่ความมันในการยิงมันสิ มันยิงรัวมากเลย โอเค ผมไม่ค่อยได้อัพลำนี้นะ เพราะว่า มันไม่ใช่ลำลูกรักผมอะ แต่ผมก็เล่นมันบ่อยอยู่ โอเค เพื่อนรอกันด้วยสิเพื่อน อืม อ่า แล้วส่วนตัวผมคิดว่ามันแบบอาวุธไม่ค่อยครบด้วยนะสิ อาวุธมันน้อย ข้างหน้ามีการพบศัตรูนะ ดูในเรดาร์เป็นสีแดงๆ ต้องรอสปอตก่อน เราไม่มีหอจะไปสปอตให้ใครนะ โอเค สปอตละ ผมจะไปทางขวานะ โอ้ยชนอีก โอ้น้ำทะเล โอ้ทำกราฟิกสวยดี นี่ศัตรูมาทางนี้เพียบเลย ห้าลำ เราก็ไปเหมือนกันนะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะ สี่ลำ ฝั่งนู้นมากันห้าลำพวดเลย เนี่ยเพื่อนอย่าลุยคนเดียวดิ กระสุนเราค่อนข้างกระจายนะ เพราะฉะนั้น ผมมีมีกระจายหมดมากเลย แค่เราเริ่มไปกันแล้ว ถ้าได้อะ เอ่อ ยู เอส Sport Watch มาช่วยงาน มาช่วยเนี่ย มันน่าจะดีขึ้นนะ โอ้ ยู เอส Hurricane นี่มันกดแฟนผม ยิงเลย เพื่อนอย่าบังกันดิ ยิง ยิงแล้วตาย ไอ้ตอนนี้ เอส สี่ หนึ่ง วิกเตอร์ อืม เจอขีปนาวุธไปตรงๆ โอ้ยผมก็เจ็บหนักเลย โอ้ยผมเดือดช้า เดี๋ยวพอพอ โอ้ยเจ้านี่ ได้เอาไปกิน เออโอ้ยมีไฟตกน้ำก็มี เดี๋ยวนี้มันมีอย่างนี้ก็ด้วยเหรอ หรือมันกดแฟร์ ได้แต่ damage ของผมโดนล้าไปหมดเลย แมตช์หน้าจะเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินดีกว่าแล้วก็จบคลิปนะ ผมคิดคอนเทนต์ไม่ก็ออกกับมันเนี่ย อันนะ เจอเข้าให้แล้ว โอเคมาต่อ เอาละไป เดินหน้าต่อเลยนะ ฝั่งศัตรูเหลือกันสองลำ ถ้าผมไปสู้พวกเขาผมอาจจะรอดก็ได้นะ แต่เราต้องมีไหวพริบหน่อย โอเค เดินหน้าต่อไป พวกมันหายไปไหนกันเนี่ย คือตอนนี้ผมไม่สปอร์ตศัตรูอะ แต่มันเห็นในเรดาร์นะ มีคาราเคิร์ตกับฟอร์ดวอชงาน งานนี้ต้องปาดเหงื่อกันหน่อย มาเลย เอาฟอร์ดวอชก่อนเลยไม่มี เอ เอ มันมันขับหนีเหรอ เจอแล้วเจอแล้วเจอเจ้าฟอร์ดวอชแล้ว ฝั่งนู้นยิงสวนมาจะตอบโต้โอ้ฝั่งนู้นยิงเอ๊ะ ไม่เดี๋ยวขอขออภัยด้วย ที่บ้าน อ่าคนบ้านผมกำลังเล่นกับหมาอยู่ เลี้ยงหมาเลยลำบากเลย ถ่ายคลิปคือตอนนี้ผมถ่ายคลิปกับหมานี่ เผื่อมันจะมากวน ผมด้วย เออ เอาล่ะ โอ้มันมี บันไลแล้ว เอ เอ ผมทำงานหน่อย เยี่ยมเออู เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ผมไม่น่าเลือกสู้กับฟอร์ดวอชเลย เอ้ยอีกนิดเดียว ตายแล้วเอ้ยเกือบเกือบเกือบเหลือห้าไอพี่ผมเหลือห้าพันพี่อยาอยาอยา บันไลแล้วบันไลแล้ว บันไลแล้ว พี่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  ผมไม่ฆ่าพี่ก็ได้ครับพี่ พี่ไปเลย โอเค เดี๋ยวเรามีใครไปข้างในอยู่นะ เลี้ยว หักเลี้ยวด่วนเลย สวนไป เดี๋ยวเอ้ผมว่าเราดักหน้าเลยดีกว่า โอ้ยทุกคนช่วยผมด้วยตอนนี้ผมโดนหมาผมก่อกวน สุนัขของผมที่เลี้ยงไว้มันก่อกวนไม่หยุดเลย มีใครได้ยินเสียงมันบ้างอะ โอ้โหมันมาหาข้างๆผมเลยตอนนี้ เดี๋ยวจบคลิปนี้ผมถ่ายตัวป่วนให้ดีกว่า อุ้ย จบคลิปนี้ผมจะถ่ายตัวป่วนให้ดู ยิงก่อน โอ้ยบรรลัยแล้ว เอาเลยปิดโอ้ยมันมีเอเอ ยิงอีกยิงอีก ยิงโอเค โอเคมาปิดคลิปกันด้วย ยู เอส อเมริกาดีกว่านะ มาดูอาวุธผมติดอะไรมาบ้าง อาวุธนะ ผมจะเออมีขีปนาวุธเป็นริมหนึ่งหกหนึ่งนะ เอาไว้ป้องกันเออพวกเครื่องบินได้นะ แล้วก็เครื่องยิงลูกระเบิด อาร์ บี อาร์ ยู อาร์ นะ เครื่องบินลาฟาวเอ็ม โดรน เป็น เค ยู เอส เอฟ ซี แล้วก็ไอ้โดรนนี่เหรอ เอ็กซ์ สี่ เจ็ด บี ผมแป๊บนะ ผมต้องการย้ายโดรนรัสเซียมาไว้นี่ ว้าว เรือรัสเซียติดโดรนอเมริกา มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย โอเค เซตนี้น่าจะใช้ได้อยู่ แล้วก็เฮลิคอปเตอร์เหรอ ก็ใช้ได้ โอเค แล้วก็เนี่ย พวกปืนใหญ่อัตโนมัติเนี่ยก็นะ original เลย โอริคอน แล้วก็ A ก็ริม เจ็ด ซี สปาโร่ ซีแลม โอเค ก็มีเข้านี้นะ เราไปเล่นกันเลย เอานี่เลย โอเค ไม่รู้ผมจะสู้เรือบรรทุกเครื่องบินฝ่ายตรงข้ามได้ไหม เขาถ้าเขาเอาเจรอนอัฟฟอร์ดมา ผมคิดว่า เอ้ย มันก็คงเป็นงานที่ไม่หนักหรอก โอ้ เจรอนอัฟฟอร์ดด้วย โอเค งานมาเราไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเข้าเรา spot กันเลย ส่วนเครื่องบินลาฟาวเอ็มของเราไปนะ ตัวนี้บินเข้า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 นะ ประมาณกับ เอ็กซ์ ยี่สิบสามนะครับ เดี๋ยวเราไป spot เป็นแมตช์สุดท้ายในเกมนี้นะ เพื่อจะได้ท้ายคลิปนี้ โอ้ โอเค เปิดเรือ มันเดือดเลยอู้ไม่ตายเลยด้วย โอ้ปลอดภัย มันโดนต้อนรับแบบสวยงามเลย หาเรือธงเกาหลีก่อน ผมต้องหาเรือบรรทุกเครื่องบินฝั่งตรงข้ามให้เจอ บอลไลผมรีบบินขึ้นสูงแล้วหลบหลีกเรดาร์ดีกว่า ไหนเรือบรรทุกเครื่องบินอยู่ไหน นั่นไง ไม่ใช่นั่นยามาโตะ นี่ใช่เรือบรรทุกเครื่องบินแน่นอน ยิงก่อน ใช่ไหม เจอแล้ว โอ้ยอะไรเนี่ย เล่นโหมดบอทอยู่ใช่ไหม โอ้โหแหลกเลย อะไรอ่ะ คือเดี๋ยวก่อน มันอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ตอนนี้มาโดนรัสเซียก่อนก็ได้ ใช้โดรนรัสเซียมันไม่ต้องห่วงอะไรมากนะ เพราะเรามีเซอร์คอนอยู่ เซอร์คอนเนี่ยมันยิงไล่ไกลมากนะ อุ้ยยามาโตะอิกิส ผมโดนโกงทุกอย่างเลยมั้งเนี่ย มาเราจะออกจากระยะของเขาก่อน มันล็อกเป้าไกลนะ อุ้ย เขากดแฟนไหมผมยิงเซอร์คอนไม่ได้ แกเอา เอ็กซ์ สามห้า ไปเลย ส่วนยามาโตะเนี่ยผมจะเก็บเซอร์คอนไว้ให้อย่างสวยงามเลยแหละ อุ้ย เอาเซอร์คอนไป อุ้ยเขาสอยเซอร์คอนผมอะ ไม่อยู่แล้วเว้ย แย่แล้ว ผมว่าผมแพ้แน่นอนอะปิดคลิปแบบสวยงามเลยแหละ เอาไอ้นี่ไป ไอ้เจ้านั่น โอ้ แกไม่รอดแน่นอน ปืนกล นี่แน่ เออ อุ้ย ขึ้นฟ้าเดี๋ยวนี้ โอ้ย ไอ้ยามาโตะอิกิส ยามาโตะอิกี้ อิกี้ก็มา ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ธาตุทองซาว บันไลแล้วผมเจอยามาโตะ แบบอัปเกรดซะด้วย โอ้ย ทำไมผมรอดล่ะทีเนี้ย ถอยก่อน ถอยก่อน ฝั่งนู้นเรือประจันมาสองลำเหรอ ยามาโตะ อิกิสสองลำ เฮ้ยมันมันจัดอย่างเงี้ย แล้วทีมเราอ่ะ มี อาร์ เอฟ Moscow แล้วนี่ก็ยามาโตะอิกิส มันไม่มีทางเลือกแล้วล่ะ ผมคงต้องสู้แหละ มันทำอะไรไม่ได้ ถอยถอยถอยโอ้ยดู missile นั่นสิ ดู เอ เอ ของมันสิ โอ้เขาโอ้ยโดนเล่นแล้ว โอ้ย ต้องฆ่าหนึ่งในยามาโตะให้ได้ก่อน โอเค ผมว่ามีโอกาสรอดนะ มีโอกาสรอดอยู่ โอ้ไม่เออ แป๊บนึง แต่ผมก็น่าจะแตกตาม อืม โอ้ยชนหอบังคับการ โอ้ย เอายังไงดีล่ะ โอ้ยยังยิงทิ้งระเบิดอีก ทุกคนไปแบ่งกันหน่อย ผมแค่ ยู เอส อเมริกากำลังสู้กับยามาโตะอีกที เป็นไปไม่ได้โอ้ยโดนปืนใหญ่ของทางการเรา โอ้ย มันมันมันคือมันคือทางทางที่ รีบฆ่ามันเดี๋ยวนี้เลย โอ้ย ยิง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  เร็ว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 เออไม่ออกไม่ออกไม่ออก เอาเลย ยิงเดียว โอ้ยเฮ้ยบังไซแล้วรอดเว้ย โอเค โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ครับในขณะที่ผมกำลังนั่งถ่ายวิดีโออยู่ นั่งอัดคลิปอยู่ มีตัวป่วนมากวนผมด้วย